เฮ้ย อ้าว สั่งหยังมาอีกเนาะยายหล่อน ฮะ โอ้ มีการไปลี้พร้อม โอ้ ไปลี้แกะอยู่ใต้ต้นตะขบ โอ้ ย่านเฮาเห็นท่า สั่งของดีแท้ๆ เลย ไปเบิ่งก่อนนะ สั่งหยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ย เป็นหยัง
สั่งอีหยังมาอีก มาลี้ไกลแท้ล่ะ
บ่ได้ลี้
ได้อีหยังมานั่น โอ้ย โอ้ จะที่ออกกำลังกายบ่
แม่น
ปาด จักบาทนั่น
บ่ต้องถามดอก ต้องถามมาเท่าไหร่
โอ้โห โห โอ้ เขาออกกันแบบนี้บ่ เออ ซื้อมาแล้วก็ใช้มันเป็นประโยชน์เด้อ โอ้ สิจ่อยบาดที่นี่ละ โอ้ นั่งเล่นนอนเล่นเฉยเนาะ คือซื้อแนวออกกำลังกายมาอยู่ เฮ้ย จัดการเถอะนะ คือบ่ออกกำลังกายหั่น เออ เพิ่นนี่แหม ซื้อมาคือแท้ เบิ่งก่อนนะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ฮะ มันหยัง
เฮ็ดอีหยังน่ะ
ก็สิพักผ่อนตั๊ว
พักบ่ได้
เอ้า
นี่ เอาโทรศัพท์
ตาปือแล้วเนาะ
จับ เอาโทรศัพท์วางไว้ โทรศัพท์บ่ต้องเล่น ออกกำลังกาย ซื้อมาแล้วก็ต้องออก เอา ลองดู ลงใต้ๆ จับสองหูลงไป บ่ คนบ่ต้องลง นี่ เอาย้อนลงไป
โอ้ย มันก็บ่ถนัดแล้วเนาะ
เอายกขึ้น นี่
มันก็บ่ถนัดเวียกแล้วเนาะ
ไอ้มันสมอยากได้ใช่ไหมล่ะ
ขาตั้งด้วยแล้วเนาะ โอ้ย
เอาลงก็ได้
เขาก็เล่นเป็นเวลาอยู่ เขาบ่ได้เล่นตลอดเวลา
เอา ที่ไหน ทำท่าดู ทำท่าดู
โอ้ย
เออ มันได้ประโยชน์ได้ไหมล่ะ ซื้อมาแล้วอะนะ
เออ เขาเล่นเป็นเวลา
ออกไปเด้อ ออกไปเด้อ โอ้ย โทรศัพท์คือมาถึงเวลาแท้เนาะ
ไปแล้ว ไปรับโทรศัพท์เลย โอ้ย มาสร้างว่าเว้ย เล่นตลอดเวลาก็บ่แม่นแล้วเนาะ ก็ต้องมีเวลาพักผ่อนแน่แล้วเนาะ โอ้ย ชมมานาน